อย่าลืมว่าตอนนี้ตัวเลขจากรัฐที่ชี้แจงการหายคือ 78 คน เดี๋ยวลองเปิดภาพปฏิบัติการค้นหากันหน่อยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน คุณผู้ชมจำได้ไหมเอ่ยว่าเมื่อวานนี้นี่บรรยากาศสดเลยนะฮะ คือตอนนี้ก็ยังไม่หยุดค้นหา คือระหว่างที่เดี๋ยวเราจะไปมุมอื่นๆเนี่ยผมอยากให้กลับมาตรงจุดนี้ คือวันนี้ให้ผู้สื่อข่าวณัฐวุฒิเนี่ยบอกเฮ้ยไปตามน้องผู้หญิงคนหนึ่งเพราะเมื่อคืนนี้ณัฐวุฒิไปรายงานเอาจริงคือสงสารส่วนตัวเลยย้อนภาพเมื่อคืนนี้หน่อยได้ไหมที่น้องณัฐวุฒิปงลังกาไปเจอคือเขาจะตั้งเต็นท์รอคุณผู้ชมเชื่อไหมมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแกนั่งแล้วแกก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงเต็นท์น่ะปรากฏเมื่อวานนี้ตอนแกให้สัมภาษณ์กับช่อง8แกเนี่ยก็เหมือนกับกดโทรศัพท์แกบอกว่าสัญญาณมือถือติดเนี่ยภาพนี้เลยสัญญาณมือถือติดแล้วแกก็ภาวนาว่าเมื่อไหร่พ่อกับแม่จะรับสายไม่ต้องเปิดเสียงก็ได้ครับไม่เป็นไร ประเด็นคือเขากดมือถือติดแล้วบางช่วงก็ไม่ติดคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราได้ภาพคุณพ่อคุณแม่ของเขามาแล้วเดี๋ยวลองขึ้นภาพนิ่งคุณพ่อคุณแม่สักนิดหนึ่งพ่ออำนวยแม่สุบรรณ น้องคนนี้น่าสงสารเหมือนกับทุกๆท่านที่ไปนั่งรอญาติปรากฏเราถามน้องบอกน้องน้องนั่งรออะไรเหรอดึกดึกแล้วเนี่ยน้องเมื่อคืนไม่กลับเลยนะแต่น้องเป็นเหมือนกับเขาเรียกสาวโรงงานได้ภาพคุณพ่อคุณแม่น้องไหมที่เป็นภาพนิ่งเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตเลยนะประเด็นก็คือเขาบอกว่าโทรไปติดแต่ไม่มีการรับสายเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเว้ยนึกหวังดีเดี๋ยวตีหนึ่งตีสองคุณพ่อคุณแม่คงกลับบ้านคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่กลับนะฮะ ล่าสุดวันนี้ณัฐวุฒิ ไปเจอใช่ไหม เป็นยังไงนะ
ใช่ครับวันนี้เราไปเจอกับทางตัวของครอบครัวมาก็คือคุณหนูพัฒน์แล้วก็คุณอำนวยฮะเบื้องต้นเองเนี่ยเราไปสอบถามความคืบหน้าของการติดตามเรื่องนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นบอกล่าสุดที่เราไปเจอมาเนี่ยตัวของคุณหนูพัฒน์กับคุณอำนวยฮะเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวของครอบครัวเขาก็คือตัวของคุณแม่แล้วก็คุณพ่อยังคงลักษณะก็คือทำอาชีพจริงๆแล้วมาทำงานอยู่ที่ตึกแห่งนี้ทำอาชีพก็คือติดตั้งวงกบประตูของอาคารนะแล้วก็ลักษณะคือตัวเองเนี่ยก็คือมีการทำงานควบคุมนี่เราไปเจอล่าสุดนี่ฮะวันนี้เองเขาก็มีมาดูปฏิบัติการในการค้นหาของเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน
แป๊บหนึ่งนะเขาน่าจะชื่อเหมือนกันคุณพ่อเขาก็ชื่ออำนวย ถูกไหมแฟนของหนูพัดเองเนี่ย
อ๋อคุณพ่อโทษทีคุณพ่อชื่อ
พ่อชื่ออะไร
อินส่งฮะ
อินส่งคุณพ่ออินส่งนี่
นี่
เขาพิมพ์ผิดเลยใช่ไหม
อันนี้เปิดอันนี้ก็ได้ฮะ
ไม่เป็นไรเปิดเพจดีกว่าทีมงานไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นเหตุด่วนคุณผู้ชมเข้าใจละคุณผู้ชมเมื่อวานเตือนบอกพูดใจเย็นๆไม่ต้องไปว่าเขามันเหตุด่วนไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผิดบ่อยๆคุณผู้ชมโอเคแล้วนะ ขึ้นชื่อเลยฮะเพจได้ยังเอ่ยขออนุญาตชื่ออะไรนะไอเอาพ่อเขาอีกทีดิ
คุณพ่อชื่อว่าคุณพ่ออินส่งวังสารเลยฮะหรือว่า
นี่ สุดท้ายเมื่อคืนนี้ไม่กลับบ้าน
ยังฮะ
อ้าว
และปัจจุบันนี้ก็คือยังคงเป็นผู้สูญหายอยู่ยังไม่ได้มีการรับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าเจอร่างทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บฮะ
ก็แสดงว่าพ่อไปทำงานในตึกใช่ป่ะไอ้
ใช่ฮะเขาบอกทั้งสองคนก็คือคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานอยู่ที่ตึกแห่งนี้ติดตั้งวงกบประตูปกติทั้งคู่เนี่ยจะทำงานอยู่ห้างสรรพสินค้าแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาย้ายมาทำงานที่สร้างตึกสตง.
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
ได้ยังไง แล้วบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่ของตนเองมีการโทรศัพท์มาหาพร้อมชักชวนบอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์กลับบ้านไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันนะไม่มีลางอะไรบอกเหตุอะไรเลยจนกระทั่งมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าตึกถล่ม
คุณผู้ชมเนี่ยเมื่อวานน้องก็มาคืนนี้ก็มานั่งเฝ้านะฮะ เป็นกำลังใจให้น้องๆรู้เลยว่าหัวใจน้องทรมานมากตอนนี้
ตอนแรกก็ไม่ทราบหรอกค่ะทราบจากน้องสะใภ้โทรมาบอกว่ามีพ่อกับแม่ทำงานอยู่ไซต์งานก่อสร้างนี้ ก็เลยดิ่งรถจากห้องมาที่นี่เลยค่ะ จากที่หออยู่ที่อยุธยาค่ะ ค่ะหดหู่เข่าอ่อนจะเดินไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว ความการรอด มันยากมากแต่ว่าก็ยังหวังขอปาฏิหาริย์ให้ท่านกลับออกมาให้ท่านกลับออกมาอย่างปลอดภัยทั้งคู่ค่ะ
ทีแรกอ่ะคือ <coughs> เข้าใจว่าแม่ทำงานอยู่ไอคอนสยามตอนที่ตึกถล่มมาคิดว่าแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยโทรบอกให้แฟนว่าลองโทรหาแม่สิว่าแม่ทำงานอยู่ที่นี่ไหมพอตอนนั้นก็โทรติดต่อไม่ได้เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุถล่มแล้วก็ติดต่อไม่ได้
คุณผู้ชมครับนี่คือแค่เสี้ยวเดียวนะฮะของผู้ที่ผมเชื่อว่าใจเขาเป็นทุกข์ที่สุด2ชีวิตอยู่ในตึกฮะตอนนี้คุณผู้ชมจำตอนต้นรายการได้ไหมฮะวันนี้ที่ช่อง8ไปหา5ชีวิต ขอเปิดภาพเก่าให้ดูนิดนึงเมื่อกี้นี้เพิ่งเล่าจบไปหมาดๆล่าสุดเอาบาร์ลงแป๊บนึงสิครับคำว่าลุยชนข่าวคือตอนแรกหัวหน้างานบอกกับเราว่าสุมินตราเนี่ย เธอน่าจะอยู่ในตึก
ครับ
ที่ค่อนข้างจะ confirm ปรากฏหัวหน้างานแจ้งเข้ามาใหม่นะฮะล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวเลขของ9ชีวิตที่ตายยืนยันชื่อมาแล้ว
ใช่ฮะ
ปรากฏชุดนี้ตายกี่คนไอ
ทั้งหมด3ชีวิตด้วยกันฮะ
โอ้ยตายแล้ว
เบื้องต้นเองเนี่ยคือได้รับรายงานบอกว่าเมื่อเวลา 1:40 น.
โอ้
กู้ภัย
ย
แล้วก็ส่วนประสานงานมีการติดต่อทางญาตินะฮะก็คือ3ชีวิตคือคุณธัญชาติพรหมแสงใสคุณณัฐดนัยนามบุรีคุณสุมิตานาถบุรีฮะทั้งหมด3ชีวิตในกลุ่มที่เสียที่สูญหายไป5คนเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมด3คนฮะ
เพราะหัวหน้างานบอกว่าตอนนี้คือกำลังรออยู่ถูกไหม
ใช่ฮะมีบรรยากาศบางช่วงบางตอนฮะน้องชายของหนึ่งในผู้สูญหาย้ที่ทราบข่าวและเข้าไปดูตรงจุดที่เขาบอกว่ามีการที่ไปเจอร่างฮะวันนี้เราไปเจอกับคุณบุ้งฮะคุณบุ้งเองเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่าเปิดใจทั้งน้ำตานะฮะนี่บรรยากาศฮะ
ไหนดูหน่อย โอ ย โอ้ตายแล้ว 3ศพเลยเฮ้ย
นี่ ช่วงที่ทราบว่าเสียชีวิต
ได้แป๊บนึง ไปโรงพยาบาลตำรวจถูกไหม ปักหมุดไป มีอะไรแอด บอกให้ปักหมุด ปักหมุดโรงพยาบาลตำรวจที่ไทยฟันเลย
เป็นน้องของพี่ที่กับ น้องพี่ครับ พี่ไปทำงานอยู่นี่ กับหลานอีก2 คนครับ กับพี่เขยเป็น4 คนครับ
4 คนอยู่ใน
ครับไปแล้ว3ครับ
เรารอปาฏิหาริย์อีกหนึ่งคนไหมคะ
ครับ
ปกติแล้วเขามาทำงานที่นี่เลี้ยงครอบครัวเหรอคะ
ครับ เลี้ยงแม่กับพ่ออยู่บ้านครับผมก็ทำของผม หน้าเละหมดเลย
หายใจช้าๆหายใจช้าๆหายใจช้าๆสู้ๆนานนาน
เพิ่งเรียนจบด้วย
ไปพี่ไทยไป
ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้ หัวหน้างานเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เขาทำอยู่ยอดตึก
ครับชั้น32
แล้วหายไปหมดเลยฮะตอนที่ตึกถล่มคือเข้าใจว่าตอนนี้เขาเปิดศพให้ดูแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นญาติที่มาเห็นเนี่ยก็ที่เมื่อกี้พี่เขาบอกเละหมดเลย ยังเหลืออีก2คน โอ้ตายแล้วนี่ฮะนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะจากที่เมื่อกี้เรากำลังคุยกันเรื่อง5ท่านตอนนี้เสียชีวิตแล้ว3นะฮะดารานักแสดงเอาข้าวขนม
ใช่ฮะ ครับ
ผ้าเย็นใช่ไหม
ใช่ฮะเอาไปแจกให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคุณขวัญอุสามณีเดินทางมาช่วงเวลาประมาณสัก3 ทุ่มเข้ามาสังเกตการดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการกู้ซากตึกถล่มฮะมีการนำผ้าเย็นขนมมามอบให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาช่วยภารกิจครั้งนี้แล้วก็บอกมีการให้สัมภาษณ์บางช่วงนะฮะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือปฏิบัติการนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการส่งแรงใจเข้ามานำอาหารเข้ามาช่วยหรือแม้กระทั่งเครื่องมือเครื่องไม้ที่จำเป็นมอบให้กับเจ้าหน้าที่
นี่ ผมว่าทุกคนใครก็ตามมาช่วยเหลือช่วยได้หมด
ลอง ครับ
นี่
ตอนแรกกะว่าจะเอาน้ำมา แต่ว่าทีเนี้ยน้ำพี่เขาต้องแบบมีเพียงพออยู่แล้ว หนูก็เลยเอาแบบว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเพิ่มเติมจะได้มาช่วยเหลือพี่เขาแล้วก็เมื่อกี้หนูก็แบบว่าไลฟ์เพราะว่าจริง ๆ บางอย่างอ่ะขวัญว่าบางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าของใกล้ตัวของเราบางทีมันเป็นสิ่งที่พวกพี่ๆเขาอะ มีได้ก็ดีมันก็จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกอะค่ะ ก็อย่าง เราจะช่วยได้ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ใช่ไหมหรือว่าบางคนมีน้อยนิดเราเอาซีอิ๊วขาว1ขวดมาให้พี่ๆเขาก็ได้ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่กัน
นี่แล้วเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีให้ดูสักนิดนึงนี่คือมันเป็นกำลังใจใครไปไปได้เลยฮะอาหารการกินคือเอาจริงคุณผู้ชมอาหารสบงเสบียงเนี่ยสำคัญไหนเปิดภาพคุณบุ๋มปนัดดาขึ้นมาสักนิดนึงคือเมื่อคืนนี้คุณบุ๋มแกก็เข้าใจเลยแกไปตั้งเต็นท์ใกล้ๆกับจุดที่ถล่มใช่ไหมนี่
ครับ ใช่ฮะ
มูลนิธิองค์กรทำดีใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
นี่บุ๋มปนัดดาก็ลงไปช่วยนี่กันจอมพลังก็ไปช่วยด้วยนะ
ครับ
ทั้งหมดต้นอ้อเอาล่าสุดหน่อยต้นอ้อชลิดาพรามาศเห็นบอกว่าคุณต้นอ้อวันนี้ก็เดินทางไปเหมือนกันไปทำอะไรเอ่ยวันนี้ของต้นอ้อ
ก็วันนี้เองเดินทางมายัง ตรงจุดที่ไปตึกถล่มนี่แหละฮะก็คือเข้ามามีการเข้ามาดูว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ขาดเหลืออะไรหรือเปล่าจริงๆคุณต้นอ้อบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาตัวเองก็เข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนที่ประสบภัยก็คือญาติๆที่มาเฝ้ารออยู่ก็บอกว่าตัวเองก็ได้รับการติดต่อจริงๆไม่ใช่แค่คุณต้นอ้ออย่างเดียวบอกร้านค้าหน่วยงานต่างๆสนับสนุนพวกเครื่องดื่มน้ำแข็ง
นี่
มามอบให้กับตัวคุณต้นอ้อเป็นส่วนหนึ่งในการที่บอกว่าเป็นตัวกลางในการมามอบต่อฮะ
พี่เองก็เป็นผู้ประสบภัยเมื่อวานนี้ตอนไปออกรายการนะคะช่องหนึ่งที่กำลังจะเข้ารายการบ่ายโมงบ่ายสองแต่ว่าในขณะที่เราแต่งหน้าอยู่อ่ะ มันสั่นแล้วพี่ก็ติดอยู่สุขุมวิท6 ชั่วโมง กว่าพี่จะออกมาได้คือ ต้องให้มอเตอร์ไซค์มารับต้องให้คนที่บ้านมารับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์
ฉะนั้นอันนี้สิ่งที่บอกว่าใครช่วยเหลือกันได้ช่วยหมดคือผมอยากให้เห็นมุมแบบนี้บ้างเพราะกำลังจะบอกว่าคืออันนี้คือน้ำใจ
ครับ